ไม่เราก็หยุดแล้ว ถ้าคุณฮู้แล้ว คุณสิเลิกกับบุหรี่บ่ หันหน้ามาสิคะ ว่าไง
อืม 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 อ่า ขึ้นทอง100กว่า อืม
มัน95แล้วนะ ตอนนี้95แล้ว เลิกได้แล้ว ขึ้นตั้งแต่สมัยอยู่หาดใหญ่นะ35 บาท ตอนนี้เท่าไหร่เกือบจะ100แล้ว เลิกได้แล้ว
25 บาท เราบอกว่าถ้ามันขึ้น30จะหยุด
ก็ไม่หยุด
มา
จนจะ100แล้ว ถ้าคุณฮู้แล้ว คุณจะเลิกกับเขาบ่หันหน้ามาสิคะ บ่ เฮาเลิกบ่ได้